ชื่อโครงการ waste separation คุณลักษณะของพลเมืองจากโครงการนี้ หนึ่ง โครงการนี้สะท้อนถึงคุณลักษณะความเป็นพลเมืองที่มีความรับผิดชอบต่อตนเอง ชุมชน สังคม สอง โครงการนี้สะท้อนถึงคุณลักษณะของพลเมืองที่มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรม สาม โครงการนี้สะท้อนถึงพลเมืองที่แก้ปัญหาเชิงโครงสร้างและมุ่งเน้นการสร้างความเป็นธรรมในสังคม เป้าหมายและคุณภาพของกิจกรรม มีระเบียบในการแยกแยะมากขึ้น ประโยชน์ที่ได้รับในการเป็นพลเมืองตื่นรู้ที่ได้จากการจัดกิจกรรม เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการแยกขยะ เพราะการคัดแยกขยะเป็นวิธีหนึ่งในกระบวนการลดขยะมูลฝอย ซึ่งเป็นปัญหามลพิษของสิ่งแวดล้อมในปัจจุบัน การดำเนินกิจกรรม หนึ่ง เริ่มประชุมระดมความคิดและการแบ่งหน้าที่ภายในกลุ่ม สอง สำรวจสถานที่ที่มีการจัดตั้งจุดแยกขยะภายในมหาวิทยาลัย สาม เริ่มจัดเตรียมข้อมูลเพื่อทำโปสเตอร์ ขั้นดำเนินงานกิจกรรม หนึ่ง นัดรวมตัวกันเพื่อทำโปสเตอร์ สอง เมื่อได้โปสเตอร์ สมาชิกในกลุ่มจะปริ้นและนำไปแปะตามจุดแยกขยะภายในบริเวณมหาวิทยาลัย ขั้นประเมินกิจกรรม เปรียบเทียบการแยกขยะตามจุดว่าเป็นไปตามที่ให้ความรู้หรือไม่ หลักการและเหตุผล เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการแยกขยะ เพราะการคัดแยกขยะเป็นวิธีหนึ่งในกระบวนการลดขยะมูลฝอย ซึ่งเป็นปัญหามลพิษของสิ่งแวดล้อม วัตถุประสงค์โครงการ หนึ่ง เพื่อให้การคัดแยกขยะมูลฝอยในสถานศึกษาง่ายต่อการนำไปใช้ประโยชน์ และลดปริมาณขยะมูลฝอยที่ต้องส่งไปกำจัด สอง เพื่อสร้างจิตสำนึกในการลดขยะ คัดแยกขยะมูลฝอยให้กับเจ้าหน้าที่ในหน่วยงาน สาม เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในการแยกขยะในแต่ละประเภท กลุ่มเป้าหมาย ทุกคนในมหาวิทยาลัยศิลปากรเพชรบุรี สถานที่ดำเนินการ ภายในมหาวิทยาลัยศิลปากร เลขที่หนึ่ง หมู่สาม ตำบลสามพระยา อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี รหัสไปรษณีย์ เจ็ดหกหนึ่งสองศูนย์
ระยะเวลาการดำเนินการโครงการ ระยะเวลา หนึ่ง เดือน ขั้นดำเนินการ ขั้นวางแผนการดำเนินงาน หนึ่ง เริ่มการประชุมระดมความคิดและการแบ่งหน้าที่ภายในกลุ่ม สอง สำรวจสถานที่ที่มีการจัดตั้งจุดแยกขยะภายในมหาวิทยาลัย สาม เริ่มจัดเตรียมข้อมูลเพื่อทำโปสเตอร์ในการติดป้าย ขั้นเตรียมการ หนึ่ง ดำเนินการปรึกษาเรื่องสถานที่กับผู้ที่ดูแลสถานที่ภายในมหาวิทยาลัย สอง ดำเนินการสั่งทำโปสเตอร์ ขั้นดำเนินการ นัดรวมตัวกันเพื่อทำโปสเตอร์ สอง เมื่อได้โปสเตอร์ สมาชิกในกลุ่มจะปริ้นและนำไปแปะตามจุดแยกขยะในบริเวณมหาวิทยาลัย ขั้นประเมินผล หนึ่ง ตรวจสอบความเรียบร้อยของการติดป้าย สอง ตรวจสอบความเรียบร้อยของโปสเตอร์ สาม สรุปผลหลังการดำเนินการ งบประมาณ ผลการดำเนินโครงการ ออกแบบสวยงามน่ามองและเป็นต้นแบบที่ดี เพิ่มจำนวนคนที่คัดแยกขยะได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้น ส่งผลดีต่อชุมชนและสังคมบริเวณนี้ ขยะที่เป็นเศษอาหารสามารถนำแปรรูปเป็นปุ๋ยได้ ทำให้มีประโยชน์มากขึ้น ผลการดำเนินโครงการ เชิงปริมาณ ปริมาณขยะลดลง เนื่องจากการแยกขยะมีพิษทำให้ขยะเป็นพิษถูกกำจัดได้อย่างถูกวิธี ทำให้ไม่เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม เชิงคุณภาพ ขยะมีคุณภาพมากขึ้น เนื่องจากสามารถนำขยะบางประเภทไปรีไซเคิลได้ และขยะบางประเภท อาทิเช่นเศษอาหารสามารถนำมาทำเป็นปุ๋ยให้แก่ต้นไม้ได้อีกด้วย สะท้อนคิด ถอดบทเรียน ผลที่เกิดขึ้นกับนักศึกษาผู้ดำเนินการจัดโครงการ สะท้อนให้เห็นถึงการจัดการขยะภายในชุมชน ปลูกจิตสำนึกให้คนหมู่น้อยไปแก่คนหมู่มาก ทำให้เห็นถึงคุณภาพในการคัดแยกขยะ ได้เห็นถึงการแก้ปัญหาเกี่ยวกับขยะที่ล้นหลามจากการทิ้งขยะ และได้ร่วมกันรณรงค์เพื่อหาทางออกจากปัญหาการทิ้งขยะไม่เป็นที่จนลามไปถึงการเป็นปัญหาใหญ่ในสังคมไทย